สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้ก็พาพี่น้องมากินนี่ครับพี่น้อง
มาดูน้ำมันหอย
อะไรนะกะหล่ำปีผัดน้ำมันหอยครับพี่น้องกะหล่ำปีผัดน้ำมันหอยครับ
กะหล่ำปีผัด
แล้วก็อันนี้ก็เต้าหู้ทอดของไทยใหญ่นะครับ พี่น้อง
และคนแรกทอดเลยนะคะพี่น้อง
แล้วก็
กรอบนอกนุ่มใน
อะไรนะ ที่บ้านเขาจะเรียกถั่วพูครับพี่น้องเนาะ
โอผู้โค
ถั่วพูโคอะไรเงี้ยครับ แต่เมืองไทยก็เห็นเขาเรียกเต้าหู้เนาะ
กินกับซอส ใช่ค่ะ
กินกับซอสพริกครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ ก่อนกินแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มากครับพี่น้องทานด้วยกันครับ เยอะมากเลยครับพี่น้องมาใครที่อยากชิมหรือว่าอยากลอง ทานดูกินดูก็มาเอาไปได้นะครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ
มากินด้วยกันครับ พี่น้อง มาหาพี่น้องกินข้าวซ้อมกันค่ะ กินผักกาดลุงโคนะคะเนาะแล้วก็ถูกผู้เจาะนะคะว่า
จิ้มซอสพริกนะคะพี่น้อง กรอบมากเลยนะคะพี่น้อง เสียงแต่หลังเนาะเพราะว่ามัน
ใช่ครับ
ตรงฝั่งตรงข้ามมันมีก่อสร้างนะคะพี่น้อง เขามาซื้อบ้านแบบบ้านเก่าแล้วก็เขาจะทุบแล้วก็ทำใหม่เนาะ
ใช่ครับ
กำลังทุบอยู่นะคะพี่น้อง
สุดยอดครับพี่น้องอร่อยครับ ถ้าเราไปซื้อนี่ ถ้าแบบว่าเราซื้อแบบผงแล้วก็ผงถั่วลันเต้าเนาะมาทำกินเองถุงละ25 บาทเนาะ ได้กินเยอะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราไปซื้อกินนี่เนาะ ประมาณนี้ก็น่าจะประมาณ100 กว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราไปซื้อกินตรง วัดไทยใหญ่ครับพี่น้องที่เราไปออกพรรษาเนาะ100ได้ไม่กี่ชิ้นเองครับพี่น้อง เนาะ
มันกรอบก็ไม่กรอบแล้วนะคะพี่น้อง
ใช่ครับเพราะว่าเขาทอดไว้เยอะเนาะ
ทอดไว้นาน
ใช่ครับเพราะว่าคนก็เยอะเราก็เข้าใจเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่ทอดไว้ก็มันไม่ทันครับพี่น้อง
นี่นะ เราไม่ได้ทำชิ้นใหญ่นะคะพี่น้องเนาะอยากให้มันกรอบอันนี้กรอบ กรอบนอกนุ่มในเลยนะคะพี่น้อง
อร่อยจริงๆครับ เก็บตังค์อีกสักนิดครับพี่น้อง ฝากไปเปิด บ้านเล็กไม่ใช่บ้าน <laughs> เปิดร้านเล็กๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าครับพี่น้อง อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเท่า บ้านเราเนาะ ถึงแม้ว่าเราอยู่เมืองไทย เราได้เงินทุกเดือน อะไรเงี้ยมันก็ ไม่มีความสุขเท่ากับอยู่ที่บ้านครับพี่น้อง เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่เป็นอิสระเนาะ อยู่ที่บ้านเราจะเป็นอิสระตื่นมาก็ เห็นหน้าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ไม่ว่าคนเราไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวต่อวัดต่อไว้นะคะพี่น้อง
แล้วก็ต่อบาทอีก เมื่อก่อนยังพอว่าดีอยู่นิดนึงเนาะ2 ปีต่อครั้งหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้เปลี่ยนให้ปีเดียว
ต่อให้ปีเดียวปีนึงก็ไม่ใช่ว่าเงินน้อยๆครับพี่น้อง หมื่นกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวยังมาเป็นโควิด แบบนี้อีกเดี๋ยวก็ค่าตรวจโควิดเดี๋ยวก็ค่าตรวจเลือดอะไรเงี้ยครับพี่น้องหลายๆอย่างครับเนาะ เดี๋ยวก็ พาสปอร์ตก็มีครบทุกอย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวสีม่วงเดี๋ยวสีเขียวเดี๋ยวสีเหลือง
เดี๋ยวสีชมพูนะ
ใช่ค่ะ ปีนี้ทำอีกสีหนึ่งปีหน้าก็เขาให้เปลี่ยนอีกครับพี่น้อง
สีน้ำเงินก็มี
ปี ใช่ น้องมนเขา ยัง
สีเขียว
ไปเปลี่ยน เป็นสีเขียวสีเขียวแล้วไปเปลี่ยนสีเหลืองครับพี่น้อง แล้วก็ เขาร้านมาปิดตัวสมุทรสาครอีกเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้ครับพี่น้องประมาณ 3-4 เดือนแล้วเนาะ ไม่ว่าจะได้หรือเปล่า จ่ายตังแล้วเนาะ
จ่ายตังไปแล้ว 3,000
เขาเก็บ 5,000 พี่น้องเปลี่ยนเล่มอย่างเร็วนะ เหลืออีก 2,000 ต้องให้ครับ เดี๋ยวได้เล่มมาแล้ว
ต้องตีวิชา
ไปสีวีซ่าแล้วก็ต่อแหวนนี่ว่าทำงานอีก ไม่รู้จะหมดอีกเท่าไหร่ครับพี่น้อง
หมื่นกว่า
ใช่ครับ
15,000ประมาณนี้
ใช่ครับ ไม่มีก็แต่ที่ทำบัตรมันก็ไม่อะไรมากอะเนาะ แบบว่า เรานึกถึงเวลาเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เราไม่อยากแอบกลับหรือว่าแอบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากอยู่แบบสบายใจนะคะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับ ขอให้ทำอะไรก็ทำตามครับพี่น้อง
ไม่ต้องกังวล
จะได้อยู่ง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่อย่างถูกต้องนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ เงินก็หายากนะ เวลาจ่ายนี่ ไปซื้อของก็1,000ก็ เท่ากับ100แล้วครับพี่น้องตอนนี้
ของก็แพง
ใช่ครับ
โดยเฉพาะผักนะคะพี่น้องแพงมากนะ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำท่วม
เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ย บางทีใครไม่รู้ใครหรอกครับพี่น้องว่า อยู่สบายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำงานนี่ไม่มีใครสบายหรอกนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
งานคือเงินนะคะพี่น้อง
แต่ว่า งานคือเงินเงินคืองาน พอใช่อยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าบางทีก็ ท้อเนาะเหนื่อยเหมือนกันนะครับพี่น้อง แบบถ้าเห็นเพื่อนเพื่อนหรือว่าพี่น้องที่เขาทำงานแบบโรงงานเนาะเขามีเวลา ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบเขาเข้า8 โมงเลิก5 โมงอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนั้นเขาอยากนั่งนั่งนอนนอนก็ไม่มีใครมาเรียกครับพี่น้อง บางทีโรงงานบางทียังได้เงินเดือนเยอะกว่าเราอีกเนาะ มีโอด้วย
เรื่องวัดเราไม่ต้อง
เรื่องหวาดก็ไม่ต้องรู้อะไรเลย
เขาจะทำให้
เจ้านายจัดการให้หมด
ถ้าเป็นโรงงาน
ใช่ครับ ที่ญาติเราอยู่เนาะ ถ้าถึงเวลาต้องตัวเราต้องไปเขาก็เรียกไปเนาะ แต่ว่าอันนี้ เลี้ยงเขาทำเองหมดครับพี่น้อง ทำเองทุกอย่างครับ เพราะว่าเราไม่อยู่คนเยอะเนาะอยู่กันสองคน ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองภูมิใจมากครับพี่น้อง เก็บตังค์ <coughs> อีกสักหน่อยก็กลับไปอยู่บ้านครับพี่น้อง จะได้อยู่กับลูก มีตังไปสร้างบ้านเล็กๆสักหลังนึงครับพี่น้อง สู้ๆนะครับพี่น้อง
อร่อยมากๆเลยนะคะพี่น้อง
สู้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวค่อยกินต่อครับพี่น้องกดคลิปมันยาวไปครับ